ขวามือถอยให้ถอยให้นิดนึงนะคะ
ไปแล้วนะอ่ะพี่ไมค์กับพี่ปุ๊กลุกมาร่วมส่งพี่อ๋อมครั้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาทราบข่าว พี่ป่วยพี่ไมค์ป่วย
เราเราเรารู้แรก แรก ๆ เลยเนาะ เพราะว่าพี่
อืม
พี่อ้อย พี่อ้อยก็จะแบบเหมือนแบบบอกตลอด
อัปเดต
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริง ๆ เรามีความ เรามีความเชื่อกันว่าพี่อ๋อมจะแข็งแรงแล้วก็กลับมาทำงานละคร อืม
ที่ผ่านมาได้ได้คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
คือ คือหนูอะจะส่ง
จำได้ไหม
ไลน์ ไป เอ่อ ส่ง ดี เอ็ม ในไอจีไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่อ๋อมอะเขาไม่ค่อยตอบ อืม แล้วเราก็ ก็ ก็เลยแบบว่าส่งสารไปทางเพื่อนๆเราว่าฝากบอกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็บอกว่าเหมือน เหมือนพี่อ๋อมเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบว่าอะไร เพราะเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง เราก็ยังส่งกำลังใจไปให้พี่อ๋อมเรื่อยๆ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็เชื่อกันมากๆว่าพี่อ๋อมจะกลับมาแข็งแรง อืม
ไมค์ล่ะลูก
ก็ได้มีโอกาสวิดีโอคอลคุยกันครั้งหนึ่งครับ เขาก็บอกว่าเขาพูดหายแล้วอะไรเงี้ย <chuckles> ใช่ใช่ก็พี่อ๋อมเป็นคนน่ารักครับ
พอพอทราบข่าวทุกคนคงตกใจไมค์เองเป็นไงบ้างทำใจไหวไหมลูก
ไม่จะไปร้องไห้แล้วนะ
เนาะ ร้องได้
พูดเลย
เออ
ก็ ก็ เอ่อ คือ คือหนูกับพี่อ๋อมกับไมค์กับพี่อ๋อมส่วนใหญ่ก็จะสนิทกันเพราะว่าเราถ่ายละครด้วยกัน แล้วก็ละครเรื่องนึงเราใช้เวลาถ่ายทำนานเนาะ แปดเก้า เดือน แล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ของหนูก็คือหนูทำงานกับพี่อ๋อมมาห้าเรื่อง อืม เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เราอยากจะบอกเลยคือพี่อ๋อมเป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะ เวลาอยู่ในกองถ่ายคือพี่อ๋อมจะชอบ ชอบทำความดีแล้วไม่ให้คนรู้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าแบบเขาจะชอบไปให้เงินสวัสดิการทุกวันวันละพัน
ยังไงบ้าง
โดยที่ห้ามให้ใครบอกว่าแบบเงินมาจากอ๋อมนะ แบบว่าเลี้ยงทีมงานอะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูชอบแสลนไงคะ หนูก็จะแบบไปป่าวประกาศว่าแบบทุกคนเงินพี่อ๋อมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือพี่อ๋อมอ่ะก็จะได้ละครยากๆเยอะที่มันจะต้องแบบ
ผัดโผน
ตากแดดอะไรอย่างเงี้ย อาติตาหรือแม้กระทั่งแม่ไอสะอื้นที่แบบต้องอยู่กับซีนที่หนูต้องร้องไห้ดราม่าหลายๆชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ว่าเราจะช้าหรือว่าเราจะร้องไห้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่วันที่หนูเข้าวงการวันแรกๆเลยคือกับกับเรื่องทวีภพอะค่ะ จนมาถึงวันที่หนูโตขึ้นอะ คือพี่อ๋อมดูแลหนูเหมือนเดิมทุกอย่าง คือเขาน่ารักตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่วันที่หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะเป็นปุ๊กลุกในวันนี้ไหม แต่ว่าพี่อ๋อมก็ให้ความน่ารักแล้วก็ความเมตตากับหนูตั้งแต่วันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราจะเห็นว่าพี่อ๋อมก็จะเป็นแบบเนี้ยกับทุกๆคน น้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้าวงการมา พี่อ๋อมเขาไม่ได้แบบเลือกว่าเฮ้ยเธอแบบเป็นเด็กใหม่นะหรืออะไร คือเขาน่ารักกับทุกคนเท่าๆกัน รวมถึง เราจะเห็นบ่อยมากๆเลยว่าแบบพี่อ๋อมเขาจะเป็นคนที่ให้ให้ความให้ความน่ารักกับทีมงานทุกๆคนนะคะในการที่จะแบบไมค์เล่าให้ฟังว่าคนอยากทำจมูกก็ให้ตังค์ทำจมูกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่ได้อยากทำหรอกมันมีทีมงานเมื่อก่อนถ่ายละครด้วยกัน คือเขาจมูกแบนไง
อืม
พี่อ๋อมก็บอกอ่ะเอาเงินไปทำจมูก
อืม
ครับ คือเดินไปบางเห็นบางคนมือถือเก่าเงี้ยเขาก็ซื้อมือถือให้
อ๋อ
เออเขาน่ารักมากอ่ะ อืมใช่ คือใครที่เคยคุยกับเขาเคยทำงานร่วมกับเขาไม่ว่าเป็นนักแสดงหรือทีมงาน คือก็จะหลงรักเขาทุกคน ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวันเนี้ยโอ้เพื่อนเยอะมากทีมงานมาหมดเลยแบบ อืม
ได้ได้มีโอกาสไป บอกลาพี่ชายเราไหม
บอกลาไหมคะ
ด้านบน
ไม่ได้มีโอกาสเลยครับเขาก็ไม่อยากให้เราเห็นเขา
อืม
<laughs> วันนี้ปุ๊กลุกยังถามผมเลยว่าไมค์เธอว่าถ้า อ่าอะไรนะ เธอถามเขาว่าถ้าเธอเธอไม่อยู่จะมีคนมาเยอะแบบนี้ไหม
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เออ
คือก็ดีใจแทน
คือหนูหนูรู้สึกว่า ถ้าพี่อ๋อมมองลงมาเขาก็จะรู้ว่า
อืม
สองปีที่เขาต่อสู้อะค่ะเขาไม่ได้สู้คนเดียวเนาะทุกคนก็ส่งกำลังใจมากมายให้กับเขาอะค่ะเพราะว่าความดีที่ความน่ารักที่เขาหว่านไว้กับโลกใบนี้ค่ะมันเยอะมากพอที่วันนี้ทุกคนจะรวมตัวกันมาที่จะมาบอกเขาว่าเฮ้ยทุกคนรักแล้วก็แบบ ส่งกำลังใจให้พี่อ๋อมเดินทางไปบนสวรรค์ค่ะอืม
ไหมสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับพี่ชายเราบ้าง
อืมก็ ขอให้พี่อ๋อมไปสู่สุคติไปอยู่สวรรค์นะครับ อืม พูดแทนหน่อย
<chuckles> หนูหนูว่าความดีของพี่อ๋อมความน่ารักแล้วก็ผลงานที่พี่อ๋อมตั้งใจทุกๆเรื่องอะค่ะมันจะอยู่ในใจของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแฟนละครหรือว่านักแสดงทีมงานรวมถึงเบื้องเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทุกๆคนค่ะ อืม
โอเค
โอ้เดี๋ยวขอความความรู้สึกที่ได้เป็นนางเอกของพี่อ๋อมอะค่ะ
ความรู้สึก ห้าเรื่องนะ
มันเป็นความผูกพันกันแบบที่คือหนูหนูหนูขอบคุณค่ะที่หนูเริ่มต้นมากับพี่อ๋อม เพราะในความน่ารักของเขามันทำให้เรากล้าที่จะผิด หรือว่ากล้าที่จะรอเพราะว่าถ้าเราไปเจอแบบบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความเมตตาเราแบบนี้ค่ะก็อาจจะแบบ เราต้องร้องไห้ตลอดเนาะสมัยก่อนละครทุกเรื่องมันต้องร้องไห้อะค่ะแล้วพี่อ๋อมก็เป็นคนหนึ่งที่ พี่อ๋อมจะพูดกับหนูตลอดว่าเฮ้ยปุ๊กไม่เป็นไรพี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันคือพี่อ๋อมเขาจะพูดที่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ผิดนะถ้าหนูจะร้องไห้ไม่ได้หรือว่าหนูจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่อ๋อมก็จะแบบปุ๊กเรามาทำเรื่องนี้ให้ดีไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยคือพี่อ๋อมจะเป็นคนที่คือบทบทละครไทยอะค่ะส่วนใหญ่อะคือบทนางเอกอะมันจะค่อนข้างเด่นมากๆ สิ่งที่หนูสัมผัสได้กับพี่อ๋อมและอยากจะชื่นชมพี่อ๋อมจริงๆคือพี่อ๋อมไม่ไม่เคยมีความรู้สึกอิจฉาเลยอะค่ะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็น support ที่ดีมากๆของน้องแล้วจริงๆความน่ารักของเขาที่เขาเป็น support ที่ดีอะค่ะมันทำให้งานของเราอะออกมาดีทุกๆงานคือหนูมั่นใจเลยว่าถ้าหนูไม่มีพระเอกที่น่ารักแบบพี่อ๋อมก็จะไม่มีปุ๊กลุกในวันนี้เหมือนกันเลยค่ะ ขอบคุณความน่ารักที่แบบ พี่อ๋อมแบบ support หนูมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะอืม
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะไมค์ปุ๊กลุก
สวย